สวัสดียามเช้าๆครับ อยู่กับช่องเบนซ์รถไถซิ่งครับ เช้าวันที่ 15 สิงหาคม พ.ศ. 2566 ครับ เอามื้อนี้ก็มาอัปเดตนะครับ อัปเดตโครงสร้างนะครับ เพราะว่าผมก็ได้รื้อพวกนี้ออกแล้วนะครับ นี่ครับ คือสิซื้อมาใส่ใหม่ครับ ตัวนี้เป็นแผ่นเลสนะครับ นี่เป็นเลสนะครับ น่าจะทำหมวกนะครับ ก็รอติดตามไปครับ นี่ก็ได้รื้อออกแล้วครับ มื้อนี้ก็สิทำการตัดนะครับ เปลี่ยนทรงรูปแบบนะครับ ตัวนี้คือยาวแฮงครับ สิเฮ็ดให้มันสั้นๆนะครับ นี่ครับ ยาวแฮงครับ ตัวนี้สิตัดถิ่มครับ ตัดถิ่ม แล้วผมก็สิไล่ลงมานี่ครับ แล่นเหล็กลงมาใหม่ครับ ลงมาพี้ มานี่ครับ คือว่าง่ายๆก็สิใส่ประตูนะครับ แล่นเหล็กลงมาใส่ประตูนะครับ ช่วงนี้ก็น่าจะตัดออกนะครับ ตัดออกขยับมานะครับ นี่ครับ ช่วงท้ายนี่ตัดออกครับ นี่ให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับ ขีดเส้นไว้แล้วครับ ตู้บ่ยาวนะครับ ตัวเก่านี่ ตัวเดิมนี่ยาวแฮงครับ ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนข้างหน้านี่ก็สิตัดออกคือกันนะครับ ตัดยับใหม่นะครับ บางทีก็สิเอาเหล็กฉากมาใส่ครับ ให้มันบ่ขีดแฮงนะครับ ให้มันบ่ขวางแฮงครับ นี่ครับ นี่ครับ มันก็ถือว่าอ่อนนะครับ ก็สิดามเหล็กมานี่ครับ นี่ครับ เอาเหล็กดามมานี่ครับ แล้วก็เฮ็ดขากระจกออกไปครับ นี่ครับ มื้อนี้สำหรับงานมื้อนี้ก็คือสิตัดให้มันเข้ารูปทรงมันนะครับ สิตัดให้มันเข้ารูปแบบแล้วก็ปิดหลังคานะครับ แล้วก็สิปิดหลังคา นี่ครับ มาเบิ่งข้างพี้นะครับ แล้วก็สิย้ายนะครับ คือในคลิปเมื่อวานนะครับ บอกแล้วก็สิย้ายตัวนี้นะครับ หลักๆก็ต้องเฮ็ดข้างบนก่อนนะครับ เฮ็ดข้างบนให้มันเข้ารูปแบบมันก่อนนะครับ ข้างหน้ามันเฮ็ดบ่ยากนะครับ ก็คือบ่ต้องเฮ็ดกับรถก็ได้ครับ ข้างหน้าไปเฮ็ดข้างล่างครับ ตัวนี้คือเราต้องตัดให้มันเข้ารูปทรงในรถก่อนนะครับ เชื่อมแท็กไว้นะครับ เชื่อมแท็กไว้นะครับ เราต้องเชื่อมแท็กไว้ แล้วก็ค่อยเอามาไล่เชื่อมให้มันแน่นทางล่างนะครับ แท็กไว้ให้มันเข้ารูปทรงนะครับ แล้วก็มาไล่เชื่อมทางล่างนะครับ มันก็สิง่ายเฮานำนะครับ มันก็สิง่ายเฮานำ บ่ได้ยกตู้ขึ้นหลายเทื่อครับ คันตัดก็คือตัดในรถเลยนะครับ ตัดในรถ เชื่อมแท็กไว้ในรถนะครับ แล้วก็ยกลงนะครับ พอยกลงแล้วก็ ยกลงเสร็จนะครับ ก็ต้องมาเชื่อมไหล่หนักนะครับ เชื่อมให้มันอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นตู้ของ DC68 นะครับ เป็นตู้ของ DC68 นะครับเห็นบ่ครับ ช่วงนี้มันแคบครับผมต้องยับออกมา ให้มันอยู่ระหว่างนี้นะครับ จะมันสิกว้างนะครับ ตัวนี้มันใส่ได้นะครับ แต่ว่ามันบังปากนะครับบังปากข้างขวานะครับ บังปากข้างซ้ายนะครับ ผมยืนมาข้างขวาเนาะ นี่ครับ มุมมองมันสิอยู่ประมาณนี้นะครับ การเกิดบ่เอาออกนี่ครับ มันก็สิบังนะครับนี่ตรงนี้คือบังแล้วครับ ก็ต้องยับออกมาพี่นะครับยับออกมาพี่นี่ก็สิแนมเห็นพอดีนะครับ เห็นปากเห็นข้างพุ่นนำนะครับ ตัวนี้บ่เห็นนะครับ มันต้องคอมาจั่งซี้นะครับ มันต้องเอาคอมาประมาณนี้นะครับจั่งสิเห็นนะครับ นี่คือเราต้องตัดแต่งนะครับ ตัดแต่ง พัดลมก็ต้องย้ายครับ พัดลมต้องตัดนั่นนะครับ ตัดแล้วก็ให้มันไปหน้าจักหน่อยนะครับสิยกขึ้นอีกนะครับ ยกขึ้นอีก เพราะว่าหยังนะครับ เพราะว่ายามยกคอขึ้นนะครับ ยกคอขึ้นมันส้นกับแผ่นอะคริลิกนะครับส้นกับตู้นะครับ มันก็ต้องแปลงนะครับ ยับพัดลมไปพู้นครับ ตัวนี้บ่มีปัญหานะครับ ก็คือหลักๆเลยก็ต้องเฮ็ดตู้ให้มันแล้วก่อนนะครับเฮ็ดตู้ให้มันแล้วก่อน คันตู้เข้ารูปแบบเสร็จผมก็สิ เก็บสีพ่นสีใหม่นะครับ เก็บสีพ่นสีใหม่ บางทีก็อาจจะเฮ็ดให้มันลงขอบมันลงขอบนะครับ ก็คือ เอาเหล็กนิ้วนะครับ มาเสริมนะครับ เอาเหล็กนิ้วมาเสริมทางข้างนะครับยิงอะคริลิกมันก็สิตกขอบพอดีครับ มันก็สิเสมอ มันสิเสมอเหล็กนิ้วนะครับ มันก็สิงามอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ก็มันก็ได้ไล่อะคริลิกนำนะครับถ้าเฮ็ดแบบนั้น มันก็บ่แน่นะครับ มันบ่มีหยังแน่นอนนะครับ เฮ็ดมันก็บ่ยากครับ ตัดเหล็กมาครับ แล้วก็ตัดให้มันโค้งเข้ารูปนะครับ ยามยิงอะคริลิกมัน ก็สิงามกว่าเก่านะครับ ความคิดนะครับ ในความคิดนะครับ ตัวนี้ก็รอติดตามเบิ่งนะครับ ว่ามันสิออกมารูปแบบใดนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ รื้อแล้วครับนี่ครับ โครงหลังคานี่ก็ต้องแก้ใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับ มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับจนกว่าสิแล้วพู้นล่ะครับ ลงจนกว่า พี่น้องว่าสิว่าแบบ อู้ลงดู๋คักดู๋คักเดี่ยวๆสิว่าไปอีกแหละ ก็บ่เป็นหยังครับก็ได้อัปเดตนะครับหนึ่งมันก็ได้ เป็นความทรงจำนะครับ ว่าครั้งหนึ่งเราก็เคยเฮ็ดแบบนี้แบบนี้มานะครับ กว่าสิมาเป็นแบบนี้นะครับเราก็ยังได้เข้าเบิ่งนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ต้อง มื้อนี้ก็สิแก้นะครับ แก้ให้มัน เข้ารูปทรงนะครับ แล้วก็ไล่เชื่อมนะครับ ไล่เชื่อมเสร็จก็ สิโปสีนะครับ โปสี ไล่เชื่อมเสร็จก็สิโปสีนะครับ โป้แล้วก็ขัดนะครับ แล้วก็ลงสีนะครับ ลงสีเสร็จก็สิยิงอะคริลิกนะครับ อะคริลิกที่ใช้ก็3 มิลครับ 3 มิล นี่ครับ ยิงสองจิตสองใจครับ ว่าสิเฮ็ดหน้าเหลี่ยมทรงศูนย์หรือสิเอาทรงนี้ แต่ทรงนี้มันก็งามนะครับ มันแนมดูมันกว้างนะครับ ทรงศูนย์มันอยากแคบแหน่นะครับ นี่ครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับเช้านี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่งส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ โอเคครับผมคันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม YouTube ช่องเบนซ์รถไถซิ่งนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณครับ